พี่น้องเป็นกากบาทดูพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเป็นกากบาท เปลี่ยนเป็นกากบาทดูครับ โทษทีใส่กลับด้านครับเหงื่อแตกแล้ว อ่าเหนื่อยครับ ใส่กลับด้านครับ อมเพียงมันต้องขึ้นครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละครับ เอาละครับพี่น้องเอ้ยหลุดเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ทั้งทั้งสองอย่างทั้งกากบาท และก็ลูกบล็อก สรุปแล้วคือน็อตมันหลวมครับ ใช้ไม่ได้ครับล้มเหลวเหมือนเดิมครับถึงจะเป็นกากบาทหรือลูกบล็อกครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ จบไปแค่นี้พี่น้อง ถ้าสงสารก็อย่าลืม กดไลค์หน่อยนะครับกดแชร์ด้วย กดแชร์ในความไม่ไม่ประสบความสำเร็จแต่คือ คิดว่า น่าจะหาวิธีแก้อีกนิดนึงครับ ลุงเหนียวโชคเลยครับพี่น้องขอบคุณครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผม ขอบคุณนะครับ